โรคตาที่พบมากและเป็นปัญหาที่สำคัญในวัยผู้สูงอายุ ได้แก่ ต้อกระจก ต้อเนื้อ ต้อหิน และโรคทางตาอื่นๆ ซึ่งกลุ่มอาการเหล่านี้ต้องได้รับการวินิจฉัยและรักษาอย่างถูกต้องจากจักษุแพทย์เท่านั้น เพราะหากไม่ได้รับการรักษาอาจนำไปสู่อาการตาบอดได้ในที่สุด เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุครบ 40 พรรษา เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2538 พระองค์ได้พระราชทานหน่วยแพทย์จักษุศัลยกรรมแก่สภากาชาดไทย ในนามว่าหน่วยแพทย์จักษุศัลยกรรมสภากาชาดไทย ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อออกปฏิบัติงานให้บริการตรวจรักษาและผ่าตัด โดยเน้นกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุที่ยากไร้และด้อยโอกาสในถิ่นทุรกันดารให้ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องจนสามารถมองเห็นและช่วยเหลือตนเองได้ โดยออกปฏิบัติงานณสถานีกาชาดที่ 6 อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเป็นประจำทุกเดือน และได้มีการขยายงานสู่ถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศ ออกปฏิบัติงานในโรงพยาบาลชุมชน ปีละ 2-3 ครั้ง และเมื่อปีพุทธศักราช 2550 ได้ขยายการทำงานด้วยรถจักษุคลินิกเคลื่อนที่ โดยให้บริการผ่าตัดบนรถคลินิกเคลื่อนที่ ให้บริการในระดับตำบล ณ สถานีอนามัย ปีละ 5 ครั้ง โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และปัจจุบันได้ขยายการดำเนินงานไปที่สถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรติจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อให้บริการตรวจรักษาและผ่าตัด แก่ประชาชนที่มีปัญหาโรคตาในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และใกล้เคียง โดยออกให้บริการเป็นประจำทุกเดือน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
สำหรับที่สถานีกาชาดเฉลิมพระเกียรติหัวหินนะคะ ขณะนี้มีการเปิดให้บริการตรวจรักษาเกี่ยวกับโรคตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคตาทั่วไป ต้อเนื้อ ต้อลม ต้อกระจก ต้อหินนะคะ ผู้ป่วยในเขตหัวหินเนี่ยสามารถที่จะมารับบริการตรวจรักษาได้นะคะ โดยผู้ที่มีสิทธิ์ประกันสุขภาพก็สามารถใช้สิทธิ์ที่นี่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของหัวหินก็ตามนะคะ หรือว่าในละแวกนี้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นสิทธิ์ข้าราชการก็ เบิกได้นะคะ ซึ่งคนไข้ที่หัวหินเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ที่พบมากก็มักจะเป็นผู้สูงอายุอะค่ะ ก็โรคของผู้สูงอายุที่พบบ่อยก็มักจะเป็น ต้อกระจกนะคะ ต้อเนื้อ ตาแห้งนะคะ จอตาเสื่อม จุดรับภาพชัดเสื่อมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านใดที่อยู่ในเขตหัวหิน แล้วถ้ารู้สึกว่าท่านมีปัญหาโรคตา ท่านก็สามารถที่จะมา ขอรับบริการที่สถานีกาชาดเฉลิมพระเกียรติหัวหินได้นะคะ
ผู้ที่สนใจเข้ารับการรักษาสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 032 511 024 032 511 024 สุนทรทิพยากรถ่ายภาพ อังสุมาลี อัฐเจดี รายงาน